สวัสดีครับผม ผมชื่อแซมจันตานะครับ มาจากบริษัท ดับเบิลยู พี อี วี จำกัด จากคือหรืออู่รถไฟฟ้าลำพูนนั่นเองครับ ก็ ที่นำมาแสดงในงานวันนี้ก็คือเป็น ชุดสาธิตของ รถไฟฟ้าดัดแปลงครับ ก็คือเป็น ชุดสำเร็จของ รถมอเตอร์ รถจักรยาน ไฟฟ้าสสำเร็จนะครับ ก็ ก็ ก็จะแบบ ก็จะมีแบบ เซตเริ่มต้น สามหมื่น บาทที่เราเอามาแสดงวันนี้ก็คือเป็นเซต ดัดแปลง นะครับ สามหมื่น บาท แล้วก็ ให้เห็นถึงความสามารถของรถไฟฟ้าว่ามีความ มีความคล่องตัวหรือความแรงความ แรงที่อาจจะ ดีกว่าเรียกได้ว่าดีกว่ารถเครื่องยนต์ทั่วไปครับผมประมาณนั้น <coughs> ครับผม ก็ในส่วนของนี้ในส่วนของโต๊ะตัวนี้ก็เป็น ชุดสาธิตที่เราจะให้เห็นได้ชัดว่า ระบบทั้งหมดในรถ มอเตอร์ไซค์นั้นเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็คือมีแบตเตอรี่ส่วนแบตเตอรี่ แล้วก็กล่อง controller มอเตอร์ มอเตอร์ ดี ซี brushless นะครับ แล้วก็มี คันเร่งที่ครับที่เป็นหลักๆนะครับผม ก็นอกนั้นก็จะเป็นมี ดี ซี to ดี ซี ที่แปลงไฟจาก ไฟ เจ็ดสิบสอง โวลต์ให้กลายเป็น ไฟ สิบสอง โวลต์ที่ใช้เลี้ยงในระบบไฟในรถ ทั่วไปครับ <coughs> ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่าใช้จ่ายตกคันเท่าไหร่คะ
ค่าใช้จ่ายต่อคันก็จะเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะ จะเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาท แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตาม ตามงบที่เราวางไว้หรือว่า ตามสเปคที่เราอยากได้ประมาณนั้น ครับผม ประมาณนี้ครับ